สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สบายดีกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูติ๊กกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนกันในเรื่องของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันบ้างนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหมายถึงอะไร ก็หมายถึงสัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกาย ลำตัวก็จะมีลักษณะอ่อนนิ่มนะคะ ซึ่งจะแบ่งด้วยกันเป็นเจ็ดประเภทนะคะ เจ็ดประเภทนี้มีอะไรบ้างคะ หนึ่ง ฟองน้ำ สอง สัตว์ที่มีลำตัวกลวง สาม หนอนและพยาธิ ทั้งตัวกลมและตัวแบนนะคะ สี่ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ห้า สัตว์ทะเลผิวขรุขระ หก หอยและหมึก เจ็ด สัตว์ที่มีขาเป็นข้อนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ครูติ๊กจะสอนนักเรียนแค่สามประเภทนะคะ ก็คือฟองน้ำ สัตว์ที่มีลำตัวกลวง แล้วก็หนอนและพยาธินะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า ประเภทแรกนะคะ ก็คือฟองน้ำ นี่คือภาพนะคะ เกี่ยวกับฟองน้ำ ลักษณะของฟองน้ำนะคะ จะคล้ายพืชเกาะติดอยู่กับที่ ลำตัวก็จะเป็นโพรง ดูในภาพประกอบไปด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเปิดด้านบน หรือว่ามีรูพรุนโดยรอบนะคะ ต่อไป สัตว์ที่มีลำตัวกลวงค่ะ ลำตัวจะใสนะคะ คล้ายวุ้น หรือว่ามีรูปร่างคล้ายทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ตรงกลางลำตัวก็จะเป็นโพรง อ่า นักเรียนดูนะคะ สองภาพแรกนี้ก็จะเป็น อ่า ปะการังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฮดรา แล้วก็แมงกะพรุนนะคะ ต่อไปค่ะ หนอนและพยาธินะคะ ลำตัวจะนิ่ม กลมยาว ไม่มีขา ผิวเรียบ ไม่เป็นปล้องนะคะ ก็จะมีพยาธิใบไม้ พยาธิไส้เดือนนะคะ แล้วก็นี่พวกพารานาเรีย พยาธิตัวตืดนะคะ มีทั้งหนอนแล้วก็พยาธิตัวกลมแล้วก็ตัวเบนนะคะ ค่ะ นี่ก็คือลักษณะของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งสามประเภทนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็นักเรียนกลับไปทบทวนในบทเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะในหน้าที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ห้า ใหญ่นะคะ แล้วก็ให้ทำกิจกรรมท้าทายการคิดขั้นสูงหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ